หลังจากที่ช้างศึกทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ประเดิมสนามฟุตบอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม กลุ่ม บี นัดแรกที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราก็ทำผลงานกันได้ดีเลยทีเดียว สถิติการวิ่งของนักเตะไทยในเกมนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ โดยเฉลี่ยทั้งหมดอยู่ในราว เก้าจุดสาม กิโลเมตร โดยนักเตะที่วิ่งระยะทางเยอะที่สุด ห้า อันดับแรกก็จะมีชานรงค์ที่วิ่งไป เก้าจุดเจ็ดสองสาม กิโลเมตร อิรฟานวิ่งไป เก้าจุดสี่สามหก กิโลเมตร ธีรศักดิ์วิ่งไป เก้าจุดสามหกสอง กิโลเมตร จักรพงศ์วิ่งไป แปดจุดเจ็ดสี่เก้า กิโลเมตร พงศกรวิ่งไป แปดจุดสามหกห้า กิโลเมตร ก็บ่งบอกได้ถึงการเคลื่อนที่ของนักเตะทีมชาติไทยของเราที่ดูค่อนข้างทำกันได้ดีในการไล่บอลบีบเพรสซิ่งหรือกระทั่งการขยับหาพื้นที่เพื่อรับบอลนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าแฟนบอลสิงคโปร์จะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างหลังเกมนี้ เราลองไปดูกันนะครับ ไทยน่าเล่นกันอย่างเร็ว พวกเขาฉกบอลอยู่กลางสนาม กระพริบตาเดียวยืนยิงที่หน้าประตูทีมของเราแล้ว นักเตะของเรายังเดินจ็อกกิ้งอยู่กลางสนามอยู่เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เห็นได้ชัดว่าสิงคโปร์ยังห่างไกลจากทีมชาติไทยมาก ระยะห่างระหว่างดาวอังคารกับโลกเลย ก็มีแฟนบอลสิงคโปร์นะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ไม่น่าจะใช่ดาวอังคารนะ น่าจะเป็นดาวเนปจูนมากกว่า ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า นักเตะไทยมีแต่คนตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ก็มีแฟนบอลสิงคโปร์นะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ตัวเตี้ยอย่างชนาธิปก็ใช่ว่าจะไปต่อกรกับทีมชาติไทยได้นะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไทยมีโอกาสยิงประตูของเรากี่ครั้งไม่รู้ รู้แค่ว่านับจนหลง ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ เจอไทยกับเวียดนามนับประตูเผื่อไว้เลย ไม่ต่ำกว่าสองลูก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทำได้ดีมากแล้ว พวกเราพ่ายแพ้กับทีมที่เป็นเจ้าแห่งซีเกมก็ว่าได้ ไม่เป็นไรต่างเรียนรู้กันไป หรือต่อให้เป็นทีมชุดใหญ่เราเองก็คงสู้ไทยไม่ไหวอยู่ดี เราทำกันเต็มที่ทำได้ดีกับสกอร์ที่ออกมา เอาน่าไม่ใช่วันสิ้นโลกสักหน่อย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เราเองก็ยอมรับแล้วก็เคารพความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ ก่อนเกมก็ทำใจไว้แล้วแหละ คอมเมนต์ที่แปดนะครับ ดูแล้วเหมือนกับว่าทีมของเราไม่มีเทคนิคอะไรเลย คอมเมนต์ที่เก้านะครับ ทำได้ดีมากเสือโคร่งบังกลาเทศ จะติดตามผลงานที่น่าทึ่งนี้ต่อไปนะ ก็มีแฟนบอลสิงคโปร์นะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ไอเราก็นึกว่าเป็นหน้าเพจของสมาคมฟุตบอลบังกลาเทศจริง แฟนบอลก็มาแซวสิงโตแห่งอาเซียนกันพอสมควรนะครับ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ เท่าที่ดูเราไม่ได้มีเพียงแค่ความผิดพลาดในการป้องกันเท่านั้น ที่นำพาไปสู่การเสียประตู คอมเมนต์ต่อมานะครับ แม้ว่าเราจะแพ้ครั้งผมก็เชื่อว่าเราสามารถที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ต้องดูเป็นอันดับแรกก็คือแนวรับที่ดูค่อนข้างอ่อนแอ การประกบไม่ดีและไม่ดุดันพอ โดยเฉพาะกองหลังกองกลาง ในส่วนของการสร้างสรรค์เกมนั้นกองกลางก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรตามสภาพ คอมเมนต์ถัดมานะครับ กัมพูชากับลาวดูเหมือนว่าพวกเขาจะยกระดับขึ้นนะ เห็นพวกเขาเล่นกันไหม รูปเกมของพวกเขาสามารถที่จะต่อกรกับคู่ต่อสู้ได้ไม่เลวเลย แม้ว่าเวียดนามจะดูเหนือกว่าแต่ลาวก็นิ่งไม่หวั่น ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า สิงคโปร์น่ะคงจะพากันลงข่าวกันอย่างอึกทึกกว่านี้ ถ้าหากว่าสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ สมัยนี้หันไปดูฟุตบอลหญิงดีกว่าเรา ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบห้า นะครับ เราในฐานะแฟนบอลต้องทนทุกข์ทรมานมากที่สุด แล้วก็ใส่อิโมจิขำนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรใหม่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เกมรับการป้องกันของเราเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดในโลก คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องประหลาดใจ ความคาดหวังกับความเป็นจริง เข้าร่วมก็เพียงเพื่อที่จะพ่ายแพ้เท่านั้น คอมเมนต์ที่ สิบเก้า นะครับ สกอร์ไม่ต่างจากเดิมเลย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังคิดว่าเราไม่น่าจะแพ้ได้ง่ายๆ อายุตอนนี้ก็รุ่นราวคราวเดียวกัน เด็กๆก็ดูแข็งแรงดี หรืออาจจะเป็นเพราะเกรงขามคู่ต่อสู้มากเกินไปหรือเปล่า บางทีอาจจะเป็นเพราะด้านจิตวิทยาก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มาตรฐานของทีมสิงคโปร์ก็ยังคงเหมือนกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่แพ้ไปเรื่อยๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ สิงคโปร์เป็นทีมที่มีผลงานคงเส้นคงวามาก คำรามสู้ต่อไปนะ แซวกันยกใหญ่นะครับ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ทำให้เราได้เห็นมาตรฐานของฟุตบอล ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้ว่าผลงานของทีมในปัจจุบันอาจจะถือว่าแย่มากสำหรับบางคนแต่ก็น่ายินดีที่เห็นว่าแฟนบอลยังคงใช้คำพูดดีๆกับพวกเขา นอกจากนี้ยังเป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว การแสดงออกดังกล่าวน่าจะได้รับคำหยาบคาย และคำวิจารณ์ที่รุนแรงจากแฟนบอล สงสัยว่าจะเป็นเพราะการใช้ภาษาที่สุภาพ และการให้กำลังใจกับทีมนั้นจะส่งผลดีมากกว่าการใช้คำที่รุนแรงหรือการวิพากษ์วิจารณ์เหมือนเมื่อก่อนนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ โอเค อย่างน้อยก็ยิงมาได้หนึ่งประตู กองหลังเล่นกันเละเทะไปหมด แม้แต่ผู้บรรยายของสิงคโปร์บรรยายไปก็แทบจะหลับ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลท่านสุดท้ายนะครับ เกมนี้ก็ยังคงเต็มไปด้วยเสียงขบขันเช่นเคย ปีแล้วปีเล่าสิงคโปร์ก็ยังคงทำได้เพียงแค่เอาเด็กไปฆ่า สามารถสู้ได้กับบรูไนหรือไม่ก็ติมอร์เลสเต้เท่านั้น ช่างน่าอนาถ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลสิงคโปร์บางส่วนนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ไป สาม ประตูต่อหนึ่งในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกของฟุตบอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ